จังหวัดสตูล จับเรือประมงสัญชาติมาเลเซีย จำนวน 2 ลำ รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทย เมื่อเวลา 17 นาฬิกา 10 นาที นาวาโทน้ำน่าน บุนนาค ผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 กองทัพเรือ ได้รับการประสานจากนาวาเอกแสนไท บัวเนียม รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูล ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 ว่าได้รับแจ้งจากเครือข่ายประมง พบเรือประมงสัญชาติมาเลเซียจำนวน 2 ลำ รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทย บริเวณด้านทิศใต้ของเกาะตะง่า จังหวัดสตูล พิกัดที่ละติจูด 6 องศา 32.20 ลิปดาเหนือ ลองติจูด 99 องศา 24.80 ลิปดาตะวันออก หน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 กองทัพเรือ จึงได้บูรณาการกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะ และหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะ จัดกำลังพลพร้อมเรือยางท้องแข็ง และเรือตรวจการประมงทะเลเข้าตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ได้เดินทางถึงบริเวณที่ได้รับแจ้ง ได้ตรวจสอบเรือประมงมาเลเซียจำนวน 2 ลำ พร้อมลูกเรือรวม 6 คน กำลังทำการประมงอวนลอย จึงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่เข้าทำการจับกุมเรือลำที่ 1 ชื่อ ซาบิบิน ชีมาน หมายเลข KHF 1455 ขนาด 11.63 ตันกรอส และลำที่ 2 ชื่อ วัน มูฮัมเหม็ด หมายเลขประจำเรือ KHF 1714 ขนาดตัวเรือยาวขนาด 6.70 ตันกรอส เครื่องยนต์ฮีโน่รุ่น EH 100 และได้ทำการควบคุมผู้ต้องหาพร้อมเรือกลับเข้าฝั่งที่เกาะหลีเป๊ะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 1 นาฬิกา 20 นาที ผู้นำส่งผู้ต้องหาและเรือประมงของกลางให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 นิตยา แสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน